เบนซ์เก่าราคาตก เต็นท์ตีถูกๆมีค่าอย่าเพิ่งขายช่างนัด
ครับ
นี่คือช่างนัดผู้เชี่ยวชาญเบนซ์ใช้แล้ว หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเรื่องเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ซึ่งจุดหนึ่งของรถเบนซ์สองหนึ่งสองที่ปัญหากันเยอะก็คือความสวยงาม
ถูกต้อง
เบาะขาดเบาะโทรมปุ่มลอกหลังคาบวมพวงมาลัยลอก
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลย นี่คือส่วนของความสวยงามภายใน
ภายใน
ตลอดจนเรื่องของสีภายนอก
ใช่ครับ
ล้อขึ้นขี้เกลือ และในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
ใช่
ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนชุดใหญ่
ครับ
และถ้าหากว่าท่านผู้ชมถือของรถเบนซ์รุ่นนี้อยู่นะตอนนี้เนี่ยราคาซื้อขายเมื่อวานนี้ช่างนัดบอกสี่แสนก็มีใช่ไหม
ใช่ครับ
สามแสนกว่าก็มีนะช่างนัด
นี่
ถ้าโทรมๆยิ่งถูกใช่ไหม
ใช่
เลขไมล์เยอะๆโทรมๆนี่อาจจะไม่ถึงเลขสี่ด้วย
ต้อง
ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถที่จะปรับสภาพให้มันฟื้นฟูความสวยงามได้
ได้
ใช่ไหมเพราะเพราะงานหลักของช่างนัดในส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานซ่อมแต่ว่าเคสนี้จะเป็น
ใช่ครับ ถูกต้องพี่
วี ไอ พี อ่าเป็น วี ไอ พี หรือว่า Super วี ไอ พี เลย เพราะว่าจะดูแลในเรื่องของ
ใช่
Car Detailing เต็มระบบเลย
เต็มระบบครับคันนี้
แล้วก็บริการหลังการขายด้วยอู่ benz VIP ของช่างนัดอีก
ถูกต้องครับ
ด้วยตัวของช่างนัดอีก
ครับ
ถือว่าเป็น วี ไอ พี ที่สุดที่เคย service มา และวันนี้เนี่ยจะให้ช่างนัดเนี่ยพามาชมรอบคันว่าคันนี้เนี่ยก่อนที่จะมาสวยงามแบบนี้เนี่ยทำอะไรไปบ้าง
ครับ
ซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสไปตั้งล้อตั้งศูนย์ล้อด้วย
ถูกต้อง
ใช่ไหมอ่ะโอเคงั้นเริ่มเลยช่างนัดว่าเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะทำ
คันนี้นะครับก็คันนี้เริ่มเริ่มจากเลยก็จากภายนอกก่อนกันครับ ทางลูกค้าเนี่ยก็อยากให้เรา ปรับสภาพฟื้นฟูให้รถกลับมา สวยใหม่เหมือนเดิมนะครับก็คือมีการ ทำสีทั้งคันเลยคันนี้นะครับผมทำสีทั้งคันเลยนะครับแล้วก็มีมีงานเรื่องเกี่ยวกับ งานสีล้อนะครับ ทำสีล้อใหม่นะครับผม แล้วก็ทำการสปานะครับสปาตัวสีอีกสี่ขั้นตอนนะครับ แล้วก็มีทำการสปาไฟหน้านะครับแล้วก็เช็คพวก ระบบ สายไฟสายไฟของพวกโคมไฟหน้าเนี่ยพอรุ่นนี้ด้วยอายุด้วยอะไรเนี่ยจะชอบเริ่มมีปัญหา เริ่มแตกเริ่มขาดกันแล้วอันนี้เราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็นภายนอกแล้วก็
ครับผม นี่คือส่วนข้างนอกคือสีนะมีไฟหน้ามีล้ออ่านะครับแล้วก็เคลือบเงาให้สวยงาม
ใช่ คร่าวๆภายนอกคร่าวๆเคลือบเงาเรียบร้อย
อ่ะที่เรามาดูด้านท้ายครับด้านท้ายมีอะไรไหม
แก้ว ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ถ้าเป็นภายนอกก็คือทั่วไปนะครับก็คือทำสีทั้งคันเลยแล้วก็สปา ไฟพวกอะไรเนี่ยเราก็ทำการสปาให้หมด พวกชิ้นงานโครเมียมต่างๆเนี่ย บางบางคันเนี่ยผ่านจากเอ่อจากการใช้งานเนี่ยบางคันเนี่ยอาจจะขึ้นขี้เกลือหรือว่าเป็นรอยด่างอันนี้เราก็ทำการสปาให้เราก็จะดูว่าคันไหนที่ว่าควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือว่ายังพอที่สปาฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับแต่อย่างคันนี้
ครับผม
ทำการสปาฟื้นฟูขึ้นมาก็ยังสวย
ครับ
เหมือนเดิม
โดยเฉพาะโลโก้ที่เป็นโครเมียมอีกเนาะรุ่นนี้ก็จะเป็น
ใช่
E-Class W สอง หนึ่ง สอง E สอง ห้า ศูนย์ ซี ไอ Elegant ปี สองพันสิบ
ครับ
ที่เราบอกว่ายอดนิยมอ่ะทีนี้มาดูการสปาห้องท้ายนิดหนึ่งท่านผู้ชม
อ่า
ห้องท้ายสำคัญมากเพราะจะมีกลิ่นเหม็น
ถูกต้องครับ
เข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
ซึ่งรถสิบกว่าปีเนี่ยเป็นทุกคันอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งเราก็สปาเรียบร้อยแล้วอ่ะขอดูในส่วน
อันนี้ด้านท้ายก็คือจะมีเป็นพวกพรมกระดุมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเราไปทำทำการสปาเนี่ยก็คือถึงข้างในเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่ารอบนอกอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้เปิดดูหลุมยางอะไหล่ให้ดู
โอ้โหมีพรมสามชั้นเลยนะ
อ่าอันนี้เป็นของลูกค้านะ
สุดยอดมากฮะ
อ่า นี่นะครับ พวกล้ออะไหล่เราก็จะทำการเอาออกมา ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พวกเอ่อเนี่ย พวกเอ่อพวก body ชิ้นงานที่เป็นเหล็กต่างๆเนี่ยเราก็คือทำการสปาฟอกใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็คือสวยงามเลย แต่อันนี้ลูกค้าก็เอาอะไรมาวางไว้ซับเสียงนะครับผมอ่า
ครับผม แต่ก็คือไม่มีกลิ่นเหม็นอับแล้ว
ไม่มีกลิ่นเหม็นอับ
ครับท่านผู้ชม
ฟอกฟอกพรมอะไรใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับอ่ะทีนี้เราไปดูส่วนของภายในกันฮะฝั่งด้านคนขับ
ครับผม ภายในก็เดี๋ยวเริ่มจากด้านคนขับก่อนก็ได้ครับ ก็คือคันนี้ภายในภายในลูกค้าขอว่าไม่ไม่ซ่อมนะฮะ เบาะจริงๆอะมาคือซ่อมชิ้นได้ แต่อันนี้ลูกค้าต้องการทำให้ใหม่ทั้งหมด พวกเบาะพวกปุ่มต่างๆนะครับ พวกลายไม้เราทำการสปาใหม่ทั้งหมด ปุ่มเรายิงเลเซอร์ให้ใหม่ทั้งหมด ให้คมชัดเหมือนเดิม เพราะว่ารุ่นนี้ปัญหาของรุ่นนี้ปุ่มปุ่มชอบลอก ปุ่มวิทยุ แล้วก็ เบาะภายใน ทำการเย็บหนัง
พวงมาลัยนี่หุ้มหนังใหม่เลย
ใช่ครับพวงมาลัยหุ้มหนังใหม่เลยครับ
ครับ เป็นสเปคโรงงานเลยนะ
สเปคโรงงานคือแท้นะครับ
ครับ
แท้เลยนะครับ
แล้วก็หนังนี่ทำกับร้านพรีเมียมเป็นหนังแท้ทั้งคัน
หนังแท้ทั้งคันครับ
ในส่วนของเบาะทั้งเบาะคู่หน้าคู่หลัง
เป็นสเปคสเปคเดียวกับออกมาจากโรงงานเลย
ครับช่างนัด
ลูกค้าต้องการอย่างนี้เลย
อ่ะทีนี้หลังคาอ่ะหลังคาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่
อ่า เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวดูด้านหลัง
ตกท้องช้างกันใช่ไหมล่ะ
ใช่ อ่า เดี๋ยวดูทางด้านผ้าหลังคา อันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนผ้าหลังคาให้ใหม่นะครับผม ก็ใช้อีกยาวๆเลยนะครับ อ่าเสียงพวกเบาะพวกอะไร แล้วคันนี้ก็มีการซ่อมแซมม่านหลังด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้บางคันม่านหลังชอบมีปัญหา เราก็ดูแลให้หมดนะครับ
ม่านข้างเป็นแมนนวลหรือว่าดึงด้วยมืออันนี้โอเคอยู่แต่ม่านหลังใช้ไม่ได้
แมนนวล ถูกต้องครับ ครับ ใช่
อันนี้ผมจะกดให้ดูนะ
ครับ
มีกุญแจไหมเดี๋ยวนี้ โอเคเราเราเราลองให้ดูเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ย
ม่านหลัง
ถ้าคุณมีปัญหาคุณจะได้ เรียกใช้บริการได้
เออชายไปแถวกระจกหลังอะ
ตัวนี้นี่หลักหมื่นนะท่านผู้ชม ขึ้นไหม เนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ย คือถ้าทำงานปกติต้องแบบนี้ใช่ไหมคุณนัท
ใช่ครับถูกต้องครับ
นี่ท่านผู้ชม
จะขึ้นแบบนุ่มนวลแบบนี้แล้วจะไม่มีการติดขัดเลยจะ
อ่าเดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะปิดก็คือสมมติว่าเราไม่ใช้
smooth เลย
คือจะใช้เวลาที่เราเดินทางไกลหรือว่าแดดร้อนๆเนี่ยป้องกันแสงแดดได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ช่วยช่วยได้เยอะเลยครับ
โดยเฉพาะคนเดินทางไกลหรือว่าคนชอบขับรถกลางวันเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่
ใช่ครับ
ถือว่าได้ประโยชน์มากในบ้านเรา อ่ะทีนี้ในส่วนของพวกภายในนี่ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนรถใหม่เลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
กระจกวันทัดเห็นไหมถ้ามีม่านข้างจะเป็นแบบนี้ อ่ะเราไปดูในส่วนของขุมพลังทีนี้ครับว่าในส่วนของ เครื่องยนต์เนี่ยได้ทำอะไรไปบ้าง
เครื่องยนต์คันนี้ก็เคลียร์ระบบของเหลวใหม่ทั้งหมดนะครับผมก็ เช็ค เปลี่ยนตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนพวกระบบลูกรอกสายพานหน้าเครื่อง ใหม่ทั้งหมด ระบบหัวฉีดเช็คให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะครับพวกระบบท่อยางท่อน้ำท่ออากาศต่างๆนะครับ อันไหนที่เราดูแล้วมีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้า ใหม่
ไส้กรองดีเซลไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์
อ่ากรองโซล่ากรองอะไรเปลี่ยนไปหมดกรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนให้ครบหมดเลยครับ
ครบหมด ก็คือ reset ทั้งของเหลวทั้งระบบเลยพร้อมไส้กรอง
ใช่ ใช่แต่ก่อนครับ
ก็ว่ากันอีกยาวๆ
ก่อนที่เราจะทำการเอ่อทำการเปลี่ยนหรือเช็คเนี่ยเราจะทำการซักประวัติกับทางลูกค้าก่อนว่า จุดนี้จุดนี้เคยได้ทำมาบ้างไหมแล้วเราก็แค่ตรวจเช็คพอ เราก็จะไปดูจุดอื่นที่ว่ายังไม่เคยทำจะเน้นแล้วก็ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้า
ครับนี่ก็คือหน้าตาของเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเนาะ สองจุดสอง ลิตร อย่างที่เราบอกตัวนี้ก็ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร แล้วก็ความประหยัดเนี่ยเกือบเกือบ
ใช่ครับ
ยี่สิบ เมตรต่อลิตร นี่คือจุดขายของเขาเลย
ถูกต้อง
แล้วพอทำขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถที่จะใช้งานได้อีกยาวนานไหม
ใช้ได้งานใช้งานได้อีกยาวนานเลยต่อไปนี้ก็คือแค่ลูกค้าแค่ทำการ maintenance เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปตามระยะเท่านั้นพอเพราะว่าชิ้นส่วนอะไรที่ทำการเปลี่ยนไปอายุการใช้งานก็อีกประมาณสองปีสามปีค่อยมาดูกันอีกทีนึงก็ได้
ครับผม
ครับ
ถือว่าคะแนนโดยรวมนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
คันนี้คะแนนโดยรวมเนี่ยทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยผมให้แปดสิบห้าคะแนน
ครับ จากรับเข้าประมาณสักเจ็ดสิบคะแนนเนาะ
ครับ
แล้วราคาที่สูตรว่าราคาก่อนที่จะทำเนี่ยสามแสนสี่แสนที่เราคุยกัน
ครับ
ทำสวยๆแบบนี้เนี่ยเป็นรถพร้อมใช้แล้ว ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าขาย
ถ้าขายใช่ไหมครับ
เกินเลขห้าใช่ไหม
เกินเลขห้าแน่นอนครับเพราะว่ารถมีการ service เช็คทุกอย่างไปหมดทุกอย่างแล้วก็คือว่า
ครับ
คนที่จะสมมติมีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยคนที่ได้รับต่อไปก็ สบายใจไปคือเกินครึ่งอ่ะ
ครับ
ครับ
ก็ย้อนไปในช่วงปี สองพันสิบ ป้ายแดงประมาณ สี่ ล้านเนาะวันนี้ราคาตลาดเหลือประมาณ
ใช่แพงมาก
สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่แสน แต่ถ้าคุณทำเสร็จเนี่ยราคารถเนี่ยมันอาจจะอันใหญ่จะไม่มาก
ใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องของสมรรถนะความสวยงามความสมบูรณ์เนี่ยประสิทธิภาพคือรถ
ยังเหมือนเดิม
สี่ ล้านนะ
ยังคงเดิม
ใช่ไหมเพราะช่างแนทบอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังได้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
ผมถือว่าเมื่อเทียบกับรถในตลาดที่ราคา สี่ห้า แสนเนี่ยเทียบยากเลยนะ
ใช่ครับ
คุณได้ขับพรีเมียมเบนซ์
ถูกต้องครับใช่ครับ
ในสภาพที่ใกล้เคียงป้ายแดงเนี่ยในราคาประมาณ ห้าแสนเนี่ย
อืม
ถือว่าหาได้ยากนะ แล้วก็ทำทั้งหมดที่กี่เดือน
เอ่อคันนี้
ผมว่าน่าจะเกินสามเดือนนะ
คันนี้ประมาณสามเดือน
เห็นไหมล่ะ
ประมาณ
นี่นี่คือมืออาชีพท่านผู้ชมกว่าจะได้สภาพนี้ใช้เวลาประมาณสามเดือน
ใช่ครับเพราะว่า
ถ้าคุณไปทำเองล่ะ
รายละเอียดจะเยอะมากทำทำเองนี่ก็โอ้โหนานนานกว่านี้แน่นอน
ครึ่งปีไม่รู้จะจบหรือเปล่า
ใช่
แล้วแล้วเขาเนี่ยมีรถสำรองใช้ด้วย ถึงทำแบบนี้ได้
ครับ
อ่าจริงไหมคือคือที่บ้านต้องมีรถหลายคัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
พูดง่ายท่านผู้ชม แล้วก็ใช้งบประมาณน่าจะประมาณสักอ่าสองแสนบวกลบเนาะ
บวกลบ
จริงๆก็อยู่ที่ลูกลูกค้าแต่ละคนเพราะเคสนี้เป็นเคส
ใช่
วี ไอ พี พิเศษ ก็คือมีการเหมาซ่อมในหลายจุดนะครับ ก็จะได้ราคาอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมมติว่ารถของท่านผู้ชมนี่อาจจะไม่มี คือมันเสียไม่เหมือนกันอะ
ครับ
รถมือสองบางคนอาจจะไม่เปลี่ยนเบาะก็ได้
ถูกต้อง
จริงไหม
อืม
อาจจะซ่อมเหมือนช่างนัดบอกก็ได้
ใช่
ใช่ไหมมันก็จะถูกลง
ใช่เพราะเราเราเราจะดูงานก่อนสมมติลูกค้าขับมาให้เราดูเนี่ยบางทีเราดูภายในอ่ะเราก็จะบอกว่าอย่างนี้พี่ทำทั้งตัวดีกว่าหรือว่าอย่างนี้ซ่อมแค่จุดนี้ก็ได้ครับสองสามชิ้นอะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกราคาก็จะลดลงหรือสบายใจอยากจะเปลี่ยนใหม่อยากจะสวยเราก็จัดให้ได้
อ่า ครับพูดง่ายคือเอารถของคุณเนี่ยมาประเมินสภาพก่อน
ใช่
เราช่างนัดเดี๋ยวก็จะตรวจให้ว่าจุดไหนควรทำไม่ควรทำ
ใช่ครับ
และอะไรจะเป็นแบบไหนแท้หรือว่าถอดหรือเทียบก็แล้วแต่
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะมีการเสนอราคาให้ แต่หลักๆเนี่ยเราก็จะแนะนำไปที่อะไรแท้อยู่แล้ว
ใช่
ถือว่าเป็น
จะเน้นจะเน้นไปทางแท้
เป็นจุดหลักเพราะรถจะได้กลับมาสมบูรณ์ใกล้เคียงเดิมมากที่สุด
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่ารถสี่ล้านพอใช้อะไรที่มันเป็นอะไรปลอมหรืออะไรเทียบบางทีมันก็สมรรถนะก็ไม่ได้เนาะบางคนเซนซิทีฟตัวนี้นะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้า
ครับ
อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันว่า ส่วนงานของวันนี้เนี่ยก่อนที่จะจบเนี่ยคือการไปตั้งศูนย์ล้ออ่าที่เราคุยกัน เพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่า
ครับ
ทำไมจะต้องไปตั้งศูนย์ล้อรถมันก็ขับได้
อืม
จริงไหมล่ะ จะไปขับทำไมอ่ะจะไปเสียเวลาทำไมตั้งหนึ่งวันกว่าจะตั้งศูนย์ล้อเสร็จ
อ่ะ
ทำไมต้องไปเช่นนั้น
ถ้าเกิดกรณีที่ว่า
อ่า
รถ มี มีการซ่อมแซมช่วงล่างนะครับผมแล้วก็ยังไงต้องมีการตั้งศูนย์ล้อแน่นอนเพราะยังไงอ่ะถ้าเกิดขับไปอะ ศูนย์มันจะไม่ตรงแล้วคือถ้าเกิดว่ายังฝืนขับปล่อยขับไปอย่างนั้นอะมันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย และความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยก็เกี่ยวกับเรื่องระบบเอ่อกับยาง เพราะยางจะเสียไปเลยถ้าเกิดฝืนขับนะครับ ก็คือจะให้ดีอ่ะแล้วก็ต้องไปตั้งให้ได้ค่ามาตรฐานนะครับผมแล้วก็เพื่อการขับขี่ที่ดีสมรรถนะที่ดี
ครับคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยประโยชน์ลูกค้าได้รับเต็มๆเลย
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องการขับขี่ที่ง่าย เพราะถ้าหากว่ารถมันกินซ้ายกินขวาเราต้องจับพวงมาลัยตลอดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มันก็จะเฉไปเฉมา
ใช่ใช่
อันนี้เนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ในส่วนของการขับขี่เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันกินยางก็เปลืองยาง
ต้อง ใช่ครับ
ช่วงล่างก็พัง
เสียหาย
อ่าฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานก็คือต้องตั้งศูนย์ได้ทั้งหน้าและหลัง
ถูกต้อง
แล้วก็ผ่านการทดสอบของช่างนัทเนี่ยก่อนไปก็ถือว่าไม่โอเคใช่ไหม
ไม่โอเครถมีการ หลายไซส์เยอะเยอะมาก
แล้วหลังจากตั้งเสร็จนี่เป็นไงบ้างฮะ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะมากนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวว่าเอ่อจะต้องดูเรื่องยางอีกนิดนึงอันนี้ผมก็ไล่เกี่ยวกับพวกลมยางอะไรเรียบร้อยละแต่ขับแล้วดีขึ้นเลยดีดีขึ้นทันตาเห็น
ครับแล้วก็เลือกใช้สนามเป้าศูนย์ล้อ
ใช่
ที่เป็นเบอร์ต้นๆในกรุงเทพ
ต้องร้านนี้เลย ต้องต้องร้านนี้เลย
ซึ่งมีตำนานมี story มีช่างเก่งๆ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ช่างนัทเนี่ยเคยใช้บริการที่นั่นด้วย
ใช่ครับ
ประทับใจอะไรทำไมถึงเลือกใช้ที่นั่นทั้งที่ตั้งศูนย์ในแถวรามอินทราก็มีนะ
คือคือที่ชอบคือมันพอรถรถรถพวกนี้ต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ความชำนาญนะครับผมแล้วทางร้านนั้นอ่ะ
ครับ
เขาค่อนข้างที่จะชำนาญการว่าจะต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างเขางานเขารู้เลยเขางานเขาวางไปเลยว่าต้องสลับล้อนี้นะนี้นะกว่ากว่าจะตั้งศูนย์ได้คันหนึ่งเขาจะลองสลับล้อก่อน ซึ่งที่อื่นบางที่ไม่มีที่อื่นบางที่แค่เข้าช่องแล้วก็ไขสเปคจบปล่อยแต่ที่นี่ไม่ได้
คือไปตั้งที่ไปตั้งที่คอมพิวเตอร์จบแล้วก็จบเลยใช่ไหม
อ่า ใช่เพราะรถพวกนี้บางทีมันต้องใช้ความชำนาญแล้วความละเอียดอ่อนนิดนึงเหมือนแบบ
คือ manual
ที่ใช่ใช่แมนนวลนิดนึง
คือตั้งที่เครื่องเสร็จ
ครับ
ก็ไปใช้คนไปทดลอง
ใช่ครับ
แล้วมาตั้งอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
จนกว่าจะสมบูรณ์นะคือลักษณะการทำงานของเขาเป็นขั้นตอนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งสุดท้ายแล้วรถก็สมบูรณ์กว่า
สมบูรณ์แน่นอน
กว่าตั้งคอมพิวเตอร์แน่นอน และทีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงกว่าด้วย
สูงกว่า
ซึ่งช่างนัทเนี่ยอยากจะให้สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า
ใช่ครับ
ว่าเป็นเป็นเคส วี ไอ พี ท่านผู้ชมก็เลือกให้สิ่งที่ วี ไอ พี ที่มากกว่านั่นเอง
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของรถเก่านะมันยังมีคุณค่ายังมีราคาถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะทำ car detailing อ่าพูดง่ายที่ทำให้มันสวยอ่ะทำสปาพรีเมียมแบบนี้เนี่ยรับรองว่ามันจะอยู่กับคุณอีกยาวนาน
อืม
ห้า ปี สิบ ปีเลยทีเดียว
ต้อง
ถึงแม้ว่าราคาตลาดของรถอาจจะลดลงแต่คุณค่าในตัวรถผมเชื่อว่ายังมีคุณค่าอยู่
ถูกครับ
อย่างน้อยเนี่ยมาตรฐานความปลอดภัยของ Mercedes-Benz ใช่ไหมก็ยังปกป้อง แล้วก็คุ้มครอง ตลอดจนคุณค่าที่หลายๆคนให้คุณค่าเขา
ใช่ครับ
ก็จะไม่ผิดหวังในเรื่องของตัวรถและถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบสไตล์การ ทำสปารถแบบช่างนัดหรืออยากจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาว่าเออรถฉันมีอยู่เป็นรุ่นอื่นอาจจะเป็น สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ใช่ไหม
ครับ
หรือ S Class
ครับ
สองสองศูนย์ สองสองหนึ่ง
ครับ
ได้หมดเนาะสามารถที่จะมาคุยคุยกันได้
ยินดียินดี แลกเปลี่ยนปรึกษากันได้
หรือรถใหม่ที่กำลังหมด warranty ศูนย์อย่างเช่นรถ ห้า ปี เจ็ด ปีอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง reset ของเหลว อันนี้ก็โอเคเหมือนกัน
โอเค
ราคาดีกว่าข้างนอกแน่นอน
ดีกว่าแน่นอน
เนาะ ก็ฝากให้ปรึกษาช่างนัดได้ฮะ
ใช่ครับผม อ่าถ้าท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์นะครับ สามารถปรึกษา ตัด อะไรนะ ถ้าคุณ
ไม่ คือคือพูดพูดก่อนมันยังไม่ใช่ท่อนจบ
ให้พูดว่าอะไร
ไม่ก็พูดก็ปรึกษาผมได้ไงมันยังไม่ใช่ท่อนจบไง
อ๋อ
นั่นก็ต้องพูดไปโอ้ท่าน
แล้วบอกเบอร์เลยปะ
อย่างดีเพราะท่อนจบนั่นค่อยบอก
แล้ว
แล้วพี่พี่ขอบคุณช่างนัดเสร็จพี่ออกจากเฟรมแล้วค่อยค่อยพูดจบ อ่าสมมติว่า
โอเคโอเคตัดไปแล้วใช่ปะตัดไปแล้วใช่ปะ
อ่าอ่าไม่เป็นไร อ่า อ่าอ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มีรถเบนซ์อยู่ที่บ้านแล้ว อยากจะให้ช่างนัทนี่ช่วย service แบบ VIP ไม่ว่าจะเป็นความสวยงาม ตลอดจนความพร้อมในการใช้งานเพื่อไม่เกิดปัญหากินข้าวลิงเนี่ยหรือไม่การดูแลในส่วนของรถใหม่ที่หมด warranty ศูนย์จากเบนซ์เนี่ยอยากจะดูแลแบบในราคาที่ประหยัดกว่า ก็สามารถที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากช่างนัทได้
ครับผมยินดีครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะ ปรับปรุง ฟื้นฟูสภาพของตัวรถของท่านนะครับ ให้กลับมาเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถนำรถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ ผมประเมินราคากันได้นะครับ ผมทางเรายินดีนะครับ
ครับ นอกจากนั้นนะครับช่างนัทก็จะช่วยทำให้คุณนั้นประหยัดเงินมากกว่า
ครับ
ประหยัดเวลาที่มีค่าในชีวิต แล้วก็ใช้รถเบนซ์อย่าง VIP
ครับผม
และถ้าหากว่าคุณอยากจะให้ช่างนัท service อย่าง VIP แล้วก็อย่าลืมครับ
ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษาช่างนัด ชัดเจน อู่ benz VIP ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า อู่ benz VIP การันตีมากที่สุดในย่านรามอินทรา